ดวงประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแบบน่าทึ่งมากๆนะครับ โอกาสของการงานการเงินความรักจะหมุนเข้ามาชีวิตเริ่มลงตัวนะครับ มีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงมีโชคลาภมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาส่งเสริมชีวิตของท่านแต่ละคนให้ได้พบโอกาสดีๆนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกัน ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีดวงเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ดีมาก มีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรือง มีทรัพย์สินรายได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จะทำอะไรวันนี้ควรระวังนะครับ อย่าใจร้อน ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์ จะมีอย่างไรเรามาดูกันครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 เป็น3ดาบนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ วันนี้การติดต่อการสื่อสารการพบปะกับผู้คน จะตกลงเรื่องอะไรวันนี้ขอให้รอบคอบ และก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับ เพราะว่ากรณี3ดาบคือความขัดแย้งความที่อาจจะเกิดปัญหาไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเดอะซันนะครับ เป็นดวงตะวันเป็นเส้นทางของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆ พี่น้องชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ผ่านพ้นปัญหาวิกฤตได้ แล้วก็พบความสำเร็จได้หน้าที่การงานจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคง มีงานใหม่ๆเข้ามาสำหรับท่านที่รอคอยงานจะได้งานทำนะครับ รวมทั้งมีโอกาสที่จะก้าวหน้ารุ่งเรืองในงานหลักๆที่ทำอยู่แล้ว หรือไม่สำหรับคนที่ทำงานส่วนตัว อาชีพอิสระก็จะมีโอกาสได้รับงานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นการเงินก็จะเริ่มมีความมั่นคงขึ้นรวมทั้งมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8เหรียญนะครับเรื่องของการเงิน วันนี้นอกจากงานประจำพี่น้องชาววันอาทิตย์ยังมีโอกาสในเรื่องของอาชีพอิสระ อาชีพเสริมซึ่งจะเป็นแหล่งที่มาของรายได้ค่อนข้างจะน่าพอใจนะครับท่านมีความรู้ความสามารถสร้างอาชีพสำรองอาชีพอิสระแล้วดีขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาส ทิศทางแนวทางของชาววันอาทิตย์นะครับเป็น Temperance นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับโชคลาภสิ่งที่ดีๆมีโอกาสที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันอาทิตย์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนมีอำนาจวาสนาบารมีมีชื่อเสียงมีความสำเร็จผ่านพ้นปัญหาได้แก้ไขปัญหาทุกจุดจะพบกับความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งอาชีพอิสระก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในการที่ท่านจะได้เงินเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้การติดต่อการพบปะกับผู้คนข้อตกลงสัญญาใดๆก็ตามก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่านั้นอาจจะเกิดปัญหาได้ถ้าเผื่อว่าท่านไม่มีความรอบคอบเพียงพอหรือว่าใจไม่เย็นเพียงพอนะครับแนวโน้มทิศทางโชคลาภสิ่งที่ดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ มีเรื่องที่ควรระวังนะครับจะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆรอบคอบนะครับและท่านจะพบทางแก้ไขที่ดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยคือเรื่องของความรอบคอบละเอียดละออ วันนี้จะทำงานใดๆก็ตามพี่น้องชาววันจันทร์ควรระมัดระวังศึกษาไตร่ตรองเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจในแนวทางของการงานหรือว่าวิถีชีวิตอย่างถ่องแท้ก่อนค่อยลงมือทำนะครับรวมทั้งประเด็นของความรักด้วยนะครับต้องละเอียดต้องรอบคอบศึกษาเรียนรู้พัฒนาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ 2นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้ท่านที่เป็นสุภาพสตรี วันนี้โดดเด่น เวลาที่ทำงานอยู่ท่ามกลางสายตาสาธารณชนมีคนเยอะๆนะครับก็จะมี ความน่าประทับใจทำงานได้นะครับการสื่อสารการตกลงใดๆก็ตามก็จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จรวมทั้งงานที่เป็นเรื่องของการบันเทิงด้วยนะครับท่านสามารถทำได้ดีเยี่ยมนะครับเส้นทางการงานการเงินดีแต่ว่าปัญหาของท่านคือความเครียดความกังวลและปัญหาที่ยังไม่ลงตัวคือเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น8ดาบเป็นเรื่องของภาระพันธะหน้าที่ข้อผูกพันบางเรื่องบางอย่างนะครับที่พี่น้องชาววันจันทร์ยังต้องรับผิดชอบนะครับแม้ว่าท่านอยากจะสลัดให้พ้นแต่ก็ยังเป็นปัญหาที่ต้องรับผิดชอบอยู่ในช่วงเวลานี้รวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับก็ยังเป็นสิ่งที่ยังต้องดูแลเป็นพิเศษครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น6ถ้วยวันนี้มีโอกาสมีโชคลาภมีสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามานะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความยุ่งยากลำบากใจท่านสามารถที่จะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดได้นะครับการงานดีขึ้นการเงินก็เริ่มที่จะหมุนเข้ามาตลอดรวมทั้งโอกาสดีๆของสิ่งที่เราเรียกว่าความรักด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่ควรจะทำอะไรก็ตามนะครับด้วยความรอบคอบระมัดระวังใจเย็นๆศึกษาเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับรวมทั้งงานบางอย่างอาจจะมีข้อผูกมัดพันธสัญญาใดๆที่ท่านต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยนะครับวันนี้บุคลิกของพี่น้องชาววันจันทร์ที่เป็นสุภาพสตรีโดดเด่นเวลาทำงานท่ามกลางสายตาสาธารณชนงานบันเทิงการติดต่อการสื่อสารจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่เวลาที่อยู่คนเดียวอาจจะมีความเครียดมีความทุกข์นะครับปัญหาความรักยังไม่ลงตัวนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันจันทร์มีจุดเด่น ที่มีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขปัญหาต่างๆได้คนที่รอคอยโอกาสประมาณนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับความสำเร็จสมหวังในเส้นทางของงานของการเงินรวมทั้งการกลับมาของคนรักที่ท่านรอคอยอยู่ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ต้องเข้มแข็งนะครับเพื่อที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับและต้องใจคอต้องหนักแน่นด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น4ถ้วยนะครับเรื่องของอารมณ์นะครับวันนี้อาจจะหงุดหงิดกับเหตุการณ์กับสถานการณ์บางอย่างที่มันไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นักนะครับเรื่องของประเด็นความรักก็ยังเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับสำหรับท่านที่รอคอยความรักหรือว่าสิ่งที่เกิดจากความรักนั่นแหละอาจจะยังไม่เป็นที่พอใจหรือว่าไม่เป็นไปตามที่ท่านต้องการด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น7ดาบนะครับเรื่องของ เหตุการณ์ที่ไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของชาววันอังคารในวันนี้นะครับเกิดมาจากคนบางคนที่เข้ามาทำให้เกิดปัญหาทำให้เสียทรัพย์เสียโอกาสต่างๆหรือไม่ก็จะเกิดปัญหาวุ่นวายด้วยพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ติดต่องานเจรจาจะทำสัญญาใดๆก็ตามขอให้ทำด้วยความรอบคอบนะครับป้องกันข้อผิดพลาดและต้องหนักแน่นเข้าไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น2เหรียญเรื่องของการเงินวันนี้มีปัญหาเรื่องของการเงินที่ต้องสะสางต้องจัดการนะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินและต้องดึงเงินมาจากตรงนั้นตรงนี้มาเพื่อให้เกิดสภาพที่มันคล่องขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารนะครับเป็นสเตรงนะครับวันนี้ความเข้มแข็ง จะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะส่งให้พี่น้องชาววันอังคารนะครับผ่านพ้นปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้แล้วก็พบโอกาสใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารวันนี้โดดเด่นมั่นคงในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็แก้ไขปัญหารับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องทำงานด้วยความหนักแน่นมั่นคงเข้มแข็งแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตนะครับอาจจะเจอปัญหายุ่งยากลำบากใจจากคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ติดต่องานใดๆก็ตามขอให้ทำด้วยความรอบคอบสัญญาทั้งหลายทั้งปวงคิดจะทำแล้วต้องดูดีๆด้วยนะครับการเงินมีค่าใช้จ่ายมีเรื่องต้องจัดการบริหารการเงินความรักยังไม่ลงตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ท่านจะผ่านพ้นได้ในเรื่องของปัญหาทั้งหลายได้นะครับเพราะว่ามีเหตุมีปัจจัยมีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า ทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการเดินทางมีการย้ายที่อยู่ที่ทำงานหรือไม่ก็จะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นชาริออตนะครับวันนี้มีความเป็นนักรบนักสู้นะครับผู้ที่พร้อมจะเผชิญปัญหาพร้อมที่จะแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆด้วยความมั่นใจนะครับวันนี้ชาววันพุธมีการเปลี่ยนแปลงงานมีการเดินทางมีการย้ายที่ทำงานด้วยนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมบางคนก็จะมีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อให้อนาคตของท่านมีความมั่นคงต่อไปประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือเหรียญเรื่องของการเงินวันนี้ลูกน้องลูกหลานบริวารจะมีส่วนเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3เหรียญเรื่องของโชคลาภวันนี้โอกาสดีๆพี่น้องชาววันพุธมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับ สิ่งดีๆนะครับจากการลงทุนผลประกอบการกำไรนะครับมีโอกาสดีที่จะได้ในส่วนนี้หรือไม่ก็จะมีงานที่ลงทุนน้อยแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จเป็นงานฟรีแลนซ์การค้าขายการที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วได้รับผลที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของชาววันพุธนะครับเป็น6ไม้เท้านะครับโอกาสดีโชคดีโชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาทั้งเรื่องงานเงินและเรื่องของความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงงานย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีการเดินทางอาจจะไปต่างจังหวัดไปสร้างงานสร้างอาชีพไปศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับวันนี้การงานดีขึ้นการเงินก็มีโอกาสทั้งจากส่วนลูกน้องลูกหลานบริวารที่จะเติมเต็มเข้ามารวมทั้งการลงทุนการที่มีงานนะครับงานที่ลงทุนได้น้อยแต่ว่ามีโอกาสได้รับความสำเร็จพี่น้องชาววันพุธวันนี้มีเซนส์สัญชาตญาณที่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสได้งานได้เงินเข้ามาด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีโชคดีนะครับยังมีโชคลาภมีสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามาทั้งเรื่องงานเงินและความรักด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีจุดที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากๆนะครับการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตดีขึ้นแบบน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้การเงินมั่นคงนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีโดยเฉพาะท่านที่เป็นสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้คิดงานได้งานคิดเงินได้เงินสร้างงานสร้างเงินได้ดีมากๆการติดต่อการทำธุรกิจใดๆจะได้รับความสำเร็จนะครับได้รับผิดชอบบริหารเงินที่มีจำนวนมากๆเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น1ถ้วยนะครับบรรยากาศอารมณ์จิตใจดีเป็นต่อนะครับวันนี้ท่านจะทำอะไรถ้าใจมันดี มีความสุขทางอารมณ์แล้วท่านก็จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีติดต่องานได้งานที่เหมาะสมลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรต่างๆก็จะตามเข้ามานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงมากๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะพบเส้นทางแนวทางที่เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงการงานดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะสมหวังมีงานใหม่ๆเข้ามาแล้วก็จะสร้างความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม การเงินก็จะดีขึ้นมากๆมีรายได้มีกำไรจากการลงทุนค้าขายมีผลประกอบการที่ดีหรือไม่ก็จะมีโชคลาภที่จำนวนมากๆเข้ามาด้วยนะครับพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากๆในวันนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น9เหรียญนะครับวันนี้โชคลาภอยู่ที่เงินนะครับวันนี้รายได้รายรับดีมากๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของความสำเร็จมั่นคงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆการงานการเงินความรักนะครับคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากๆจะประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับรวมทั้งมีโชคลาภหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้จะได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับก้าวพ้นปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ผู้ใหญ่ให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะมีอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือวงจรชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่อยู่ท่ามกลางปัญหาอุปสรรคนะครับ วันนี้การงานจะดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะได้งานทำงานใหม่ๆงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมบางคนก็อยากจะเปลี่ยนแปลงงานแล้วมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับจะได้งานทำตามที่ท่านชอบนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินก็จะดีขึ้น มีเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยคนที่เจอปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินวันนี้สามารถที่จะจัดการปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้นะครับความรักก็จะเข้าใจกันคนที่เคยขัดแย้งทะเลาะไม่พอใจซึ่งกันและกันก็จะกลับมาคืนดีกันได้นะครับส่วนเรื่องของสุขภาพก็มีโอกาสในการที่จะสามารถดูแลรักษาฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นไพ่พระสังฆราชนะครับพระสังฆราชคือผู้ใหญ่นักปราชญ์ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความรู้จะมีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันศุกร์ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาได้ ให้ข้อแนะนำให้แนวทางให้การศึกษาเรียนรู้ที่ดีขึ้นในเส้นทางของอาชีพการงานการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคได้บางคนก็จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตัวเองให้เรียนรู้แล้วก็ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น6เหรียญวันนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีรายรับมีรายได้ มี เงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยด้วยนะครับบางคนก็จะทำบุญช่วยเหลือเผื่อแผ่พี่น้องเพื่อนฝูงเป็นสะพานของการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในวันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น7ถ้วยนะครับวันนี้อาจจะอยู่ใน วังวนของความคิดอาจจะสับสนในบางเรื่องนะครับใจเย็นๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วท่านจะผ่านพ้นหรือไม่ก็จะมีผู้ใหญ่ให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีขึ้นแล้วท่านจะผ่านปัญหาต่างๆได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาก้าวพ้นจากอุปสรรคแล้วพบกับเส้นทางที่ดีในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพจะดีขึ้นมีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีขึ้นแล้วท่านก็จะผ่านปัญหาต่างๆได้การเงินดีเยี่ยมมีรายรับมีรายได้มีค่าใช้จ่ายมีการบริหารการเงินที่ดีขึ้นบางคนก็จะใจบุญใจสปอร์ตชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เป็นสะพานของการเงินไม่เลวนะครับวันนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาความคิดที่อาจจะวังวนอยู่นะครับวนเวียนไปมาหาทางออกไม่ได้นะครับท่านมีโอกาสที่จะเรียนรู้พัฒนาเพื่อที่จะผ่านพ้นจากจุดนั้นไปได้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักสุดยอดมากนะครับท่านจะพบกับความสำเร็จเกิดความมั่นคงที่ดีมากลงตัวสมบูรณ์แบบนะครับแต่บางคนที่เจอปัญหาอยู่ก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเดินออกจากจุดนั้นไปให้ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของคนที่เกิดในวันเสาร์จะมีดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นจักรพรรดินี ดวงของคนที่กำลังจะได้รับความสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองนะครับชีวิตสมบูรณ์แบบลงตัวมากๆในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเป็นตำแหน่ง ที่ใครๆก็ปรารถนาใครๆก็อิจฉานะครับเพราะว่าจะมีความสมบูรณ์มากลงตัวงานดีเยี่ยมการเงินดีมากๆมั่นคงมากความรักก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น10ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้สุภาพบุรุษชาววันเสาร์มั่นคงนะครับการงานได้รับผิดชอบบริหารงานที่สำคัญสำคัญเปลี่ยนแปลงแล้วดีมากไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น The World นะครับ The World คือบรรยากาศโอกาสสิ่งใหม่ๆที่จะหมุนเข้ามานะครับสำหรับท่านที่รอคอยนะครับท่านจะได้รับสิ่งที่ดีนะครับงานดีขึ้นการเงินดีมากความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่สำหรับคนที่เจออุปสรรคท่านยังสามารถที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้แล้วพบโอกาสที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็น The Moon นะครับ The Moon คือปัญหาทางใจของพี่น้องชาววันเสาร์บางคนนะครับที่อาจจะสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องที่กำลังหาทางออกอยู่ในช่วงนี้นะครับใจเย็นๆนะครับและท่านจะพบทางเดินพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงดีชีวิตเปลี่ยนพลิกชีวิตได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีนาทีทองของชีวิตนะครับจะพบกับความลงตัวของการเปลี่ยนแปลงนั้นงานดีขึ้นมากๆการเงินดีเยี่ยมความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้รับเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับจะพบกับความสำเร็จเกิดความมั่นคงที่ดีมากๆนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสมหวังรุ่งเรืองมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ